ท่านผู้ชมอันนี้คืออย่าง รู้บ่ว่าเป็นอย่างนี่ นี่คืออย่างตุเจ้าว่าเบิ่งดูนี่นี่ นี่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 
แล้วพี่ไม่ทำเหรอ
เขาเอิ้นบากัน งวงช้าง งวงช้างงวงช้างประมาณ อยู่ในสวนอยู่ประมาณสามสิบลูกคนละไปนี่ อันนี้ก็คือว่าเอาไปโชว์เอาไปคัดดีๆอัดคัดดีๆถ้าแฉลกโชว์เนาะพี่อายเนาะ นี่
แม่งเลย
สามสิบกว่าลูกคนละบ่าวนิ้วให้มาท่านผู้ชม บ่าวนิ้วเพิ่นให้พันมา หลายคักลูกบักน้ำเต้าพร้อม
น้ำเต้าก็มี
เดี๋ยวเมื่อใดว่างๆสิเอาไปเอามาให้เบิ่งเด้อน้ำเต้า อันนี้งวงช้างนะคะ ฟักงวงช้างเอาไปคัดคัดดีๆกับทาแฉลกไว้โชว์จ้า
ถ้าสีเด้อ
ทาสีทาสีดีๆจ้ะตะกร้ามาให้แม่แม่เต้ย แล้วปลูกบักทั่วพร้อม เก็บเป็นสิบรุ่นแล้วล่ะได้เท่าละร้อยห้าสิบร้อยสามสิบโล ร้อยสามสิบโลร้อยห้าสิบโล แล้วแล้วปลูกศพจังหวะอยู่ดอกเพราะว่าตอนนั้นแม่ประปาปลูกศพจังหวะฝนพัด มาก ผู้หลังสูบเก็บไว้ เอาไปใส่ไปเอาตะกร้ามาไป
เออว่าถือเลย
มันก็ว่าไปเทเนาะกูกันนักตัว เด็กน้อยมันเก็บไปมันก็ขี้ข้านเก็บบัดทีนี้มันเมียมัน มะเขือนี่ ต้องเบิ่งดีๆตัว ถ้าเก็บซ้ำใดซ้ำสองนี่มองไม่เห็นออกแก่ไปน้ำหนาเลยเนี่ย แก่เรื่อยเปื่อยไปเลยเนี่ย เอา อีอย่างที่กลับบ้านกันเร็วแท้ ฮะ เอาขึ้นรถให้พ่อเด้อเรายกขึ้นบ่ไหวเด้อ เล็กน้อย เก็บได้หลายอ่ะ อ่านท่านผู้ชม มะเขือนี่ มันต้องให้น้ำสองมือสองมือเที่ยหนึ่ง สามมือเที่ยหนึ่ง ก็ได้ แต่ว่า ให้ทุกมือก็ดี แต่ แม่ปอปาบ่ค่อยมีเวลาค้นซอยปานใดบ่ได้เฮ็ดบะเขียอีกดอก แต่เฮ็ดข่าตะไคร้ซื่อๆค่ะ ก็อันนี้แล้วขนาดไม่ค่อยได้ให้น้ำ เพราะว่าเฮ็ดหลายแล้วเฮ็ดท่าตะไคร้ประมาณ สองอย่างเป็นสิบไร่แล้ว ปุ่นอ่ะเก็บไปต้นไม้ใหญ่ๆหลุดเหลือหลอดอยู่นี่เล็กหน่อยเอ้ย เอาตะข่าตะไคร้ก็ บ่มีมือส่วนแล้ว มานี่ขยายมองมองมองเอามันออกนี่พี่ทิศ อันนี้เจ็ดร้อยหลุม แปดร้อยหลุม เกือบพันละไป เอามาพันหนึ่งพอดีเลยเนาะพี่เนาะ เอามาพันหนึ่งเอามาสิบถาดพอดีเลยเนาะ สิบถาดที่พอดี เจ้าว่ามาสิบถาดมองต้นไม้นี่ยุใส่ต้นไม้ก็ก็หงำเหมือนกันนะ ไม่ไม่ธรรมดานะต้นไม้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรดอก ฟังผลสิได้ผลผลิตหลาย ขนาดนี้แล้วก็ได้ผลผลิตเทละร้อยโลร้อยโลร้อยกว่าโลอยู่ก็โอเคแล้ว เราให้ระบบน้ำแบบว่า เราเสาเฮ็ดปึ๊บแล้วก็เอาสายน้ำของเราไปแช่น้ำไว้ แล้วก็ไปงมมาใหม่ แล้วก็มุดไปไปโลกงมมาใหม่ท่านผู้ชม มาเนี่ยแล้วก็เอามาเฮ็ดใส่ระบบน้ำของเรา แล้วคืนขีบแล้ว แล้วเฮ็ดบะอือฟักทองกับพานไปแล้วว่าหันเด้ ฟักทอง แกก็ได้หลาย บาทอยู่ แต่บะบะอือบ่ค่อยซบปานใดแต่ว่าก็ หน่วยของเรางาม พี่เจ้าเจ้าเก็บบะอือนี่ หน่วยเดียงเกินไปหรือเปล่า หรือว่าเจ็บพอดี แม่นบ่ ตอนนั้นน่ะที่อันข่อยมาเบิ่งของเจ้าน่ะโอ้ย มันต้องเตะออกตอนนั้นนะพี่เนาะ มันงามมันเขียวกำลังดีนะ ตูดกำลังอันโอเคมากเลยอ่ะ แมน อืม เสียดายมากเลย แมนนี่ตัวใหญ่ๆแต่ว่าก็โอเคของเราก็โอเคเบิดทุกอย่างเราปลูกอีหยังกระดก ลูกกระดกยังไงนี่ ลูกดกไม่ได้ออกเองหรอก ลูกเป็นสิบ นี่มันไม่เก็บบ่เบิดว่ะ เด็กน้อยกลับบ้านแล้วบ่ เจ้าขับรถไปเองติบัดนี้ ทางนี้มันงาม ถึงใบมันสีดำแต่ว่ามีผลผลิตอยู่ก็โอเคโดดโอ้ยแมงผุ ไป เอาไปกอกถุงตีที่นี่ รถเจ้าไปใส่ รถเจ้าไปใส่
ไปน้ำมันมันหัวออกแท่งเขาก็เลยไปเขาเฮ็ดให้ไหม
เออ
นี่เจ้าคน
เออ
นี่มันต้องเก็บแล้ว
พูดอ่ะ โอ้ตัวเต็มมันไม่เห็นอะไรแต่ว่า มาเขียนี่ซ้ำใดซ้ำสองเนี่ยตรงวนเส้นที่สองตัว เออ โอ้ย ย่างไปย่างมาคอยตายละคอยห้อนละ ถ้าไม่เจ็บผู้เดียว เซ็ตแมงแกงเลยเจ้า พันละเมียขายอยู่บ้านซื่อๆบ่อยเฮ็ดหยังเนาะ ดีคักวะ เจ็บใส่ถุงแล้วแล้วขึ้นรถแล้ว นี่บักพริกเรา บักพริกใกล้สิ เบิดรุ่นแล้ว ไปกอกถุง สองสามกระสอบสี่กระสอบ ห้ากระสอบ หลังจากไปอัน ปิดน้ำโซลาร์เซลล์ไว้ก่อนให้มันไหล อันนี้ ให้มันเต็มเต็มยังค่อยมาปล่อยใหม่อีก หลังจากไปเสียหยาง เสียหยางเราก็ไปเบิ้งบักเขียเพิ่นเนาะ ปิดก่อนนี่ ปิดไว้นี่ แล้วก็มาเสียหญ้าอยู่นี่ พี่ติ๋มแล้วก็เสียอยู่พี่ ที่เอาตะไคร่ออกนี่ แล้วเสีย เป็นคาอยู่ข้างล่าง เต็มเลยคาปลูกคาไว้เนาะ มันนี่ ก็มาเสียหญ้า อันนี้อีกเด้ผู้หนึงก็เสียอยู่โคกพุ่นเนาะหาไร ผู้หนึงก็เฮ็ดอยู่อันทาง นี่ อยู่ในบ้าน เสียหญ้าให้อันดอกไม้กับให้อัน อ้อย แล้วก็ให้อัน ต้นบักกันสีดาโอ้ยหมอกโลน ต้นบักสีดาเสียแดดกระแดด ท่านผู้ชม แดดแดดตอนนี้เที่ยงแล้ว มันเที่ยงนี่แหละ เที่ยงคัก แล้วก็กลับมารู้บ่ว่า หดน้ำดูดน้ำขึ้นมาลาดตะไคร้ แต่ว่าเปิดในตะไคร้อยู่ค่ะนี่ หัวตาหดน้ำใส่ลาดตะไคร้แล้วเมื่อกี้นี่ลาดตะไคร้ฟังปูน ฟังนี่ก็เปิดโซลาร์เซลล์ใส่เพิ่นอยู่ตอนนี้ เอาโซลาร์เซลล์ใส่เพราะว่าจะได้ขุดตะไคร้ส่งตลาดแล้ว นี่ค่อยขุดไปปลูก นี่ น้ำมันคือบ่ไหลนี่ ที่ต้องเอาไปส่งเพิ่นแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันให้ระดมน้ำใส่ก่อน จากกันนี่ คุณ หนาตึ๊บเลยทั้งพูดไว้ฉีดน้ำใส่ดูดน้ำทั้งคลองนั่นแหละ ดูดน้ำทั้งคลองสายยางสองนิ้ว ลากหัวตะเลียวเมื่อกี้นี่ ฟังพุ่นท่านผู้ชม ฟังพุ่นแต่ฟังนี่เปิดโซลาร์เซลล์ใส่เอา มันมันแน่นมันแน่นเกินไปย่าน ย่านงู แล้วก็ปลูกข่าแซมไว้ด้วยเนี่ย แล้วก็ต้องว่า ต้องมาลื้อออกแล้วที่นี่ เดี๋ยวระดมน้ำใส่แล้วก็เอาออกไปขายให้เบิด ที่ได้ปลูกตะบักกัน ข้าว ในบ้านได้ปลูกข้าวปลูกผลไม้ นี่ มันห่อนมันแดดเนาะ เสียหญ้าตายแดดน้ำมันเว้นถ้าเสียหญ้าบ่ไหว น้ำมันเศร้าก็เสียไปเสีย น้ำมันเศร้ามันแรงก็เสียกันน้ำมันเว้นกับปล่อยน้ำนี่ละ อันนี้พันได้ปล่อยน้ำใส่เลย นี่ เนี่ยลาดน้ำกันวางหันเด้ เสียหญ้าในมันแรงก็มาเสียกัน ดอกไม้ก็งามงาม ดอกไม้ปลูกไว้ส้มเซยซื่อๆนี่ล่ะ นี่ พักกระลาดน้ำเสียได้แค่นี้ละ ต่อทอ ลาดน้ำนี่แล้วเอาใส่ทอลาดน้ำหมดเลยแหละ ใส่ทอ ลาดลง ลาดลงตะไคร่ฟังพุ่น เสียเอาตะไคร่ให้มันชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เทียเดียวนี่ห้อยลาดน้ำเมื่อกี้ห้อยตะแล้วไปเมื่อกี้ท่านผู้ชม ห้อยตะเสร็จไปเมื่อกี้นี่ โอ้ยกำลังอยากสิได้ใส่ปุ๋ย ไปใส่ปุ๋ย กล้วยคือกันก็ลาด ดึงน้ำบางหัน ว้ายดึงแตะเสา เพิ่นอันนี้หลาย นี่คา คากำลังสีงามขึ้นมา นี่ ปลูกบ้านเลยเบิด เอิ้นคานอคาจินนอนี่ คาโคม พูนคาเหลืองพูนคาเหลือง ข่าเหลือง ผักหอมข่าเหลือง นี่น้ำ พากันลาดน้ำลงมาเมื่อกี้นี่ฮ้อนเลย ลาดซะนี่เป็นขี้ปวกเป็นปวกเบิด โอ้ ใกล้จะได้ปิดไปแล้วท่านผู้ชมเพราะว่า หน่วยใหญ่เกินประมาณละ เพิ่นอันนี้แตนมัน นั่นมันแตนตอดข่อยซะเด้อ อืม โอ้ยหน่วยใหญ่คัก หน่วยใหญ่เนี่ยเดี๋ยวอยู่หาหน่วย ทั้งเบิดยี่สิบหน่วยแต่อยู่หาหน่วยแค่นี้แหละ นะ ไป บัดที่นี่ ก็เสียหยาคือเก่าทั้งเบิดรวมกันแล้วสิบไร่ท่านผู้ชม ปลูกตะไคร้ปลูกข่าไว้นี่ อยู่ในบ้านก็ประมาณหกไร่อยู่ หกไร่ก็บ่แม่นว่ามีของมีผสมผสาน มีบักม่วง มีข่าเป็นป่าป่ายข่าประมาณอยู่ในบ้านเนี่ยประมาณไร่ ไร่กว่าๆอยู่พุ่นสองไร่อยู่พุ่นไร่หนึ่ง บางมีก็ปลูกปีที่แล้วก็เป็นหน่วยละเห็นปะ ตะไคร้อะปลูกหลายอยู่ตะไคร้ปลูกสี่ไร่ สี่หาไร่แล้ว นี่ สิลื้อแล้วท่านผู้ชมนี่ลื้อออกแล้วนี่ ฟักน้ำฟักน้ำนี่ฟักน้ำ ลื้อ เห็นปะ ฟักน้ำนี่ละ อันแล้วก็เอาไปคัดคัดคัดเอาไปโชว์ ฟักน้ำงวงสร้างงวงสร้างหลายคักหลายแน่ เต็มไปเลยเสียมาจากบาวนิ้วนะเพิ่นให้ป้าปลูกอ่ะ หลายคักที่ได้เก็บเพิ่นเอาไปไว้หอยโชว์อยู่ นี่หลาย บ้านนี้เวลาเก็บ นะ แห้งไว้แล้วเคลียร์เพิ่นสิได้อัน สิได้เก็บหน่อยเพิ่นเอาไปไปโชว์ไว้ขัดเตะทาสีโชว์มันแตกคน เราจะรู้ว่าเม็ดหลายบ่ โอ้ยเมื่อหลังค่อยมาเก็บเพิ่นฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ฮ้อน มื้อนี้ต้องพักผ่อนก่อน เพราะว่าเฮ็ดตากแดดหลายเพิ่นหลายหลาย หลายคักหลายแน่ ไป หลายโพด